แล้วก็ โอเคครับ อ่าเราจะไปหาคอนะครับเราเช็คกำลังแขนก่อนนะครับเช็คกำลังแขนก่อนทำท่าแขนยังเอาครับ
เช็คดูครับ
เช็คกำลังก่อนครับตามไปเออ อีกข้างนึงครับเออ เอามือลงครับผม คนไข้หน้าหลังตรงนะครับ ส่วนหมอนะครับเอาขาขวาขึ้นมา
ขวา
มือขวานะครับ กับมือซ้ายมือซ้ายจับ
มือซ้าย
ต้นคอนะครับผมจับไปท้ายทอยส่วนมือขวา อ้อมไปจับ
ตรงนี้
อันนี้ เราไม่ดึง เราดึงขึ้นนะครับถ้าคนไข้ไม่กินนะครับ ดึงขึ้นนี่
พูดจริงนะตะกี้หายใจไม่ออก
เสร็จได้ยังครับ
เอองั้นแหละ
เสร็จได้ยังครับถ้าเสร็จแล้วก็สลับสลับข้างครับเอา ชันขาชันขา ซ้ายขึ้นมาครับ อันนี้ข้างขวานะครับจับไปท้ายทอยนะครับ ส่วนข้างซ้ายอ้อมไปครับแล้วก็จับไปที่ ที่หัวนะครับ ถ้าคนไข้ไม่เกี่ยวก็ดึงขึ้นอึด โอเคเอาเช็คเช็คกำลังตัวอีกทีครับ
เช็คมา
โอ้แข็งแรงขึ้นเยอะเลยข้างนี้ครับ โอ้ โอเคต่อไปเป็นท่า ท่านี้นะครับ มือซ้ายจับที่หัวนะครับส่วนมือขวาจับไปคอแล้วก็ โยโย่แล้วก็ตึ๊ดนี่ ข้างนี้ครับ คนไข้ไม่เกณฑ์นะครับคนไข้ไม่เกณฑ์ ตรงครับ หนึ่งข้างนะครับส่วนมือขวา จับไปตรงหัวครับผมมือซ้ายไว้ใน ที่ตรงคอ แล้วก็ถ้าคนไข้ไม่กินนะครับ อึดเลย อีกข้างนึงครับผม เออ ครับผม
ต่อไปยังให้ยืดตัว การยืดตัวยกขึ้น
ต่อไปดัน ให้คนไข้ประสานมือกันนะครับ
ใช่ ยืดขึ้นยืดขึ้น
แล้วก็เอามือสอดเข้าไปสอด
ดึงดึงมือขึ้น
เอาดึงขึ้นเอา
เอา เหยียดขาตรงเหยียดขาตรง
เอาตรงๆนะคนไข้ยืดขาไปตรงๆครับผม
ยืดตัวขึ้น
ขาเราไม่เอาเข่า ไปชนหลังนะครับเราจะเอาน่องของเรานะครับตามไป ก็ยืดมาครับ อีกรอบครับ
เอาท่าเป็ด
เดี๋ยวเราจะยกตัวนะครับให้คนไข้ประสานมือไว้ท้ายทอยครับผม
ท่าเป็ดท่าเป็ด ท่าเป็ด
ท่าเป็ดก่อนท่าเป็ดก่อนครับผมให้คนไข้กอดกอดอกไว้ครับ โอเคให้คนไข้อ้าปากด้วยนะส่วนหมอก็ชันเข่าครับผม ทำเหมือนเป็ดเลยครับ แล้วก็ดันไปที่กระดูกสันหลังนะครับดึงมาหาดึงเข้าหาตัวนะครับ ให้คนไข้อ้าปากครับ ไม่ต้องเกร็งครับไม่ต้องเกร็ง โอเคครับให้คนไข้ประสานมือครับผม อันนี้จะดึงขึ้นนะครับ ตัวหมอก็ สอบเป็น สอบอ้อมมานะครับอ้อมมาจากด้านนอกครับผม แล้วก็ ดึงขึ้นครับ โอ้ เสร็จแล้วก็ให้คนไข้ประสานมือไว้เหมือนเดิมครับ ขยับไปข้างหน้าหน่อย โอเค โอเค ถ้าอยู่บนเตียงก็เอาขาซ้ายลงมาครับ
เอาขาซ้ายลงมา ขาซ้าย
ตัวขาขวาชันไว้ครับ เราจะสอบไปแล้วเราจะสอบลงด้านหลังไปด้านล่างนะครับ แบบนี้แล้วก็จับที่เอวนะครับ แล้วค่อยๆไหลลงมาค่อยๆไหลลงมา สอบลงมานะครับ ลงมาเลย ให้คนไข้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆถ้าไม่เก่งก็ ตัวเดิมครับ โอเค
อยากกินวัวกูเนี่ยหักหมดแล้วเนี่ย
เห็นไหมครับ ต่อไปก็เป็นท่าลมคลีนะครับผมให้คนไข้นั่งขัดสมาธิครับ โอเค
ถ้าโหไปโหเอาถ้าโหไปโหนั่งนั่งขัดสมาธิ
ส่วนหมอก็ ขาซ้ายนะครับ
ข้ามไปขาซ้ายขาซ้ายข้ามไปอีกไหล่นึง
ตามไปข้างหน้า แล้วก็เอาแขนคนแขนซ้ายคนไข้มาจับไหล่นะครับ จับไหล่คนไข้ส่วนหมอก็ ลอดไปนะครับมือขวาลอดไปจับรักแร้ของมือขวาไข้นะครับ โอเค พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมก็โยกไปครับแอนแอนแอน
แต่ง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 
เอาคนไข้ไม่เก่งนะครับ
แต่ งแต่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 ง
ถ้าไม่เก่งก็ ไปเลยครับ
ลบไปละหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งครับทำได้ยังครับ
สลับสลับข้าง
แล้วก็อีกอีกหนึ่งข้างครับผม ข้างนี้เป็นขาขวานะครับ
สลับข้าง เอาคันขอขวามา
แล้วก็แขนขวาของคนไข้นะครับมาจับไหล่นะครับ และแขนซ้ายหมอนะครับ มาจับไหล่ซ้าย
เออ
โอเค
แล้วแล้วแล้ว
พร้อมไหมครับ
เราเหวี่ยง
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยครับ แต่แต่ แต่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  แต่ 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 เออ คนไข้เก่งหน่อยก็อย่าเจ็บครับผม ต่อไปเป็นท่าตุรกีครับผม นอนคว่ำนะครับผม นอนคว่ำครับตอนนี้เอาหน้าขาเป็นตรงนี้ แล้วก็ เอามือมา จับท้ายถอยแล้วก็เอาหน้าขาลงมา โอเค ถ้า ถ้าแรงเราไม่ถึงนะครับก็เราก็คว่ำ
ครอบครอบเลยครอบเลย
ก็คว่ำไปนะครับถ้าแรงเราไม่ถึงนะครับ
จะได้มีแรง
แล้วก็ท่าเทพนมครับผม เทพนมครับ
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
จิ้มดีนะครับแล้วก็
อึ๊บเออ
ตึ๊ด ตึ๊ด โอเคต่อไปเป็นท่าไทยครับผม ท่าไทยให้คนไข้นอนตะแคงครับ
อ่า
ท่าไทยคนไข้นอนตะแคงครับผม
ต่อไปท่าไทยโอเคครับ
นอนตะแคงแล้วก็อันนี้ก็จะเอามือขวาของคนไข้นอนจับไหล่ซ้าย แล้วก็ขึ้นไปครับผม เราจะอยู่บนเตียงนะครับ ดึงแขนซ้ายหมอขึ้นมาครับเออดึงแขนซ้ายของไข้ขึ้นมา แล้วก็ ขาขวานะครับยามไปที่สองโพกนะครับแล้วก็เดิน ดึงแขนซ้ายขึ้นมาครับ อีกรอบครับ เออ ตั้งนะครับ อีกหนึ่งข้างครับผม นอนตะแคงเหมือนกันนะครับข้างนี้ก็จะเป็นข้าง ข้างซ้ายครับไหล่ขวา หมอก็ดึงแขนนะครับ แล้วเอาขาซ้ายนะครับยางไว้ที่สะโพกคนไข้นะครับ แล้วก็ดึงแขนขวาขึ้นมาครับ
หลัง
ดึงอีกรอบครับ เสร็จได้ยังครับ เสร็จแล้วต่อไปเป็นท่าพม่านะครับ
เอาเอานี่นอนดีกว่าเดี๋ยวถีบพระเดี๋ยวสงสารพระ เรานอนเนี่ย นอนนี่อ่ะมาทำเลย เสร็จแล้วหลวงพ่อนอนตรงนี้ก็ได้ให้เอานี้ถีบก็ได้
ต่อไปเป็นท่าพม่าครับผม
เอาเอาหัวมาทางนี้หัวมาทางนี้
เออ
มันหงายมันหงายนอนนอนริมไหนริมหนึ่งเข้าไปสักริมหนึ่ง
มาด้านซ้ายของใครนะครับ
มาข้างซ้ายของคนไข้ครับผม อยู่ด้านซ้าย แล้วก็นั่งลงครับ นั่งระหว่างเอวครับผม
เท้าขวาติดรักแร้
ตัวขาขวานะครับยางไว้ที่รักแร้คนไข้นะครับ ยางไว้รักแร้ข้างซ้ายของคนไข้ ยางให้ตึงๆเลยนะครับขานะครับ ตัวขาซ้ายไปข้อเท้านะครับข้อเท้าข้างขวาของคนไข้ ยางไว้แล้วก็ดึงขาขวาขึ้นมาครับแล้วก็มา มันล็อกมาล็อกวางขาของเรานะครับให้แน่นไว้ โอเคท่านี้เลยนะครับ พอได้ยังครับถ้าเสร็จแล้วก็ดึงแขนขวาของคนไข้ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาหาเรา ขาขวายางไว้ตึงๆเลยนะครับ
เอาดึงเลยครับเอา
ถ้าได้ก็ดึง
ดึงเออ
อีกรอบครับดึงอีกรอบ โอเค เอาอีกข้างหนึ่งครับ สลับข้างครับผม ข้างนี้จะเป็นขาซ้ายนะครับ ยางด้านแรก ข้างขวานะครับ ยางให้ตึงๆเลยนะครับส่วนขาขวาก็จะยางไปข้อพับ หัวเข่านะครับข้างซ้ายของคนไข้ แล้วเอาขาซ้ายนะครับของคนไข้มาล็อกขาเราให้แน่นนะครับ พอได้แล้วก็ดึงแขนซ้ายของคนไข้ครับดึงมาหาเรา เออ เอาปล่อยกลับก่อนเอาอีกรอบครับ เออ โอเค หนึ่งสองสาม นั่งครับ ตบล้างหน่อย โอเค ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง เราทำได้